เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับปกธงชัยนะครับ หนึ่ง สอง สาม เด่นหนึ่งกับสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด สองแปด สามหก หนึ่งสาม สองสาม สองเก้า สามเจ็ด หนึ่งห้า สองหก สามสี่ สามห้า หนึ่งเก้า สองเจ็ด สามห้า สามสาม ระวังหนึ่งหนึ่งและสองสอง อาจารย์เหยียนห้วยยอดครับ เด่นเหนือสี่กับห้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่สองห้าสอง สี่หกห้าหก สี่เจ็ดห้าเจ็ด สี่แปดห้าแปด ดับเหนือเก้า ดับใต้สาม สงขลาเหนือนะครับ ศูนย์ สาม และห้า สงขลาใต้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง และสอง สูตรสำเร็จชี้เลขครับ เลขสวยจะเป็น ศูนย์ สาม และห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า หนึ่ง และห้า หก ดับคู่เหนือนะครับก็จะมี ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า แปด เก้า สี่ สาม สาม ดับคู่ใต้ล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ เหมือนกันเลยสำหรับเหนือกับใต้ สูตรฟันธงแปะโกงครับ หนึ่ง สาม และหก เด่นหนึ่งกับสาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด หก สาม หก สี่ หก แปด หก เก้า ดับคู่สิบจะเป็น สาม ศูนย์ สาม เก้า และเก้า สาม สูตรยี่ปั๊วใต้ล่างครับสอง เจ็ดและสี่เด่นสองกับสี่ สอง หก สอง หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สอง สอง สี่ หก สี่ หนึ่ง สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ สอง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด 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 สอง ดับเก้าใต้ล่าง ส่วนใบนี้นะครับให้หนึ่ง สอง สามเด่นหนึ่งกับสามเด่นจะเป็นเด่นหนึ่ง ดับเหนือเก้าดับใต้สาม ฝันพยากรณ์นะครับเด็กอ้วนก็จะให้หนึ่ง หกและสามเด่นหนึ่งกับหก หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม หก สาม สาม ห้า หนึ่ง ห้า หก หก สี่ สาม หก หนึ่ง แปด หก แปด สาม เจ็ด อาซ้อครับให้เด่นหกกับเด่นสาม หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก แปด สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด ห้า หก แปด หก หก แปด เจ็ด หก แปด และแปด หก แปด หยิบเงินเด่นสองกับสาม สอง แปด สอง เก้า สอง สาม สอง หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม สี่ และสาม ห้า ส่วนใบนี้นะครับชุดท้ายสองตัวจะเป็นศูนย์ หนึ่งและสองเด่นศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก สอง แปด สอง สาม สอง เก้า สอง หก สอง สอง ระวัง เบิ้ลหนึ่ง หนึ่งและศูนย์ ศูนย์ ต่อไปเป็นทีเด็ด หวยล็อตครับสอง สามและหก ด้านล่างจะเป็นในตารางจะเป็นสอง สี่ สาม เก้าและหก ชุดเด่นเหนือครับสอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เด่นสอง สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด เด่นสาม สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดเด่นเก้า เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด และเก้า เก้า ส่วนใบนี้นะครับให้ สามกับเก้ามาและก็เบิ้ลศูนย์ ศูนย์ สาม สามและเก้า เก้า เป็นแชมป์ชิงแชมป์ อาจารย์ประสิทธิ์ครับเด่นสองกับสาม อาจารย์ทองนะครับให้เด่นสามกับเจ็ด สามสาม เจ็ดเจ็ด สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามแปด เจ็ดแปด สามเก้า เจ็ดเก้า เก้าสามศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ ส่วนอาจารย์ฉลามขาวนะครับข้อมูล ศูนย์ สอง สาม และเก้า ท้ายสองตัวจะเป็นศูนย์ สาม สี่ และแปด เด่นอสหนึ่ง ห้า หก และเก้า งานหวยล็อตนะครับให้ศูนย์ สาม สี่ และแปด เด่นศูนย์กับแปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 แปด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด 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 เก้า ทีมงานหวยล็อตอีกหนึ่งใบครับ ศูนย์ สาม หก และเก้า เด่น หก หก สอง หก เก้า สาม ศูนย์ สาม แปด หก สาม หก ศูนย์ สาม สอง และสาม เก้า ส่วนใบนี้ครับให้เด่นสามกับเก้า สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ เก้า สี่ สาม แปด เก้า หก สาม เก้า เก้า แปด เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม แปด เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หก ใต้ล่างเด่นสามกับแปด สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด สี่ สาม หก แปด หก สาม เก้า แปด เก้า หนุ่มหวยล็อต เด่นศูนย์กับเก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก และเก้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า สาม สมบูรณ์ให้เด่นสามกับเจ็ดเด่นจะเป็นเด่นสาม ที่เด็ดหวยล็อตครับ สิบหก กันยา ศูนย์ หก เจ็ด แปด และเก้า เด่นเจ็ดกับแปด ฉลามขาวปะทะบุญส่งครับให้ชุดชนเด่นเป็นจะเป็นศูนย์กับแปด ถ้าศูนย์กับแปดไม่มาก็สาม สี่ สี่ สาม อาจารย์สมบุญและอาจารย์เอกลาภครับชุดชนเด่นชนกันจะเป็นสามกับเก้า ถ้าสามกับเก้าไม่มาก็สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง บนดินครับ สอง ศูนย์ เก้า เด่นศูนย์กับสอง เก้า เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สอง เก้า หก ศูนย์ แปด แสนรวยครับเด่นสาม สามสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า หวยล็อตชุด เหนือจะเป็นเด่นศูนย์กับเจ็ด เก้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์หก และศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์หก เก้าเจ็ดศูนย์ เจาะเลขครับเหนือสองกับเจ็ด สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ สองสี่ เจ็ดสี่ สองหก เจ็ดแปด สองเก้า เจ็ดเก้า ใต้ให้ศูนย์กับแปด ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า แปดสาม แปดห้า แปดหก และแปดเก้า วัดดวงครับเหนือให้หกกับแปด สองหก สามหก เก้าหก แปดศูนย์ แปดสาม แปดเก้า ห้าเก้าหก เก้าแปดศูนย์ ใต้ให้ศูนย์กับแปด ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด แปดสาม แปดสี่ และแปดหก อาจารย์วรเมธครับเหนือศูนย์กับเก้า ศูนย์ กับเก้าจะเป็นสามศูนย์ สามเจ็ด สามเก้า เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดสามศูนย์ ใต้ให้หกกับเจ็ด หกศูนย์ หกสาม หกแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม และเจ็ดแปด ชุดเด่นใต้ล่างครับจะเป็นเด่นศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เก้า เด่นสาม สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเก้า เด่นสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เก้า เด่นแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก และก็แปดเก้า แสนคมครับให้เด่นสอง สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองเก้า และห้าสองเก้า ไปพิเศษครับจะเป็นเด่นเหนือศูนย์กับเจ็ด เด่นศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสามศูนย์ สามเจ็ดเก้า ใต้ให้ศูนย์กับแปด เด่นแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดแปด หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ และหกศูนย์